ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอดินอีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กันในช่วงของโอดินฟินกับเกลือนะครับ ผมจะมาสุ่มร้านค้าพเนจรนะ
Get ready, formation.
ร้านค้าพเนจรอยากได้ skin อ่าเอนโซนะ เอนโซ มันมีทั้งหมดสิบสองช่องเนี่ย ปกติเราจะวัดแค่สิบช่องพอใช่ไหมถ้าไม่อยากเปลือง แต่ว่ามันมีเอนโซอยากได้ ผมจะเอาเอาสุดเลยนะ แต่อยากรู้ว่าสิบช่องเนี่ย มันจะออกเกลือหรือว่าออกดี ถ้าออกอันซ้ายสุดก็อาจจะเอาแค่สิบช่อง แต่ถ้าไม่ก็น่าจะไปสุด เดี๋ยวดูอีกทีนึง สิบช่องมันร้อยห้าสิบปอง สิบเอ็ดช่องสามร้อยสี่สิบเก้าปอง แล้วก็สิบสองช่องหกร้อยเก้าสิบแปดปอง เดี๋ยวลองดูซัดเลยแล้วกันเราเริ่มหนึ่งพันหกปองนะแต่ยังไงแม่งออกล่างอะดูทรงละ จากความเกลือจากชื่อช่วงแล้ว ยังไงก็อันล่าง ถ้าออกอันซ้ายเราจะไม่เอาสุด แต่มีทรงนะ มีทรงน่าจะเอาสุดแน่เลยโอ้โหมาเลยซ้ายซ้ายซ้ายอ่าโอเคขอไม่เหมาได้ไหมซ้าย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 เอออันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า skin ทางขวาพี่มีแล้วนะถือว่าโอเคนะพี่เสียไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเก้าปองนะใช้ไปสิบเอ็ดช่องก็คือว่าโอเคนะพี่ไม่เหมาเพราะว่าช่อง skin ขวาพี่ได้พี่มีทั้งสอง skin แล้วไม่คุ้มนะถ้าได้ก็ถือว่าเหมาะเจาะจัดเลยปั๊บ
เลือดผู้สูงศักดิ์ไหลอยู่ในจิตวิญญาณ
อืม พี่จะเน้น skin นะอ่าเอนโซเฟียวฟ้าว
Cirrus.
ถือว่าโอเคนะดวงเราได้อยู่ได้อยู่